มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง
ที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ ณ อาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ทันตแพทย์ วินัยสิริจิตร กรรมการแผนกทันตแพทยศาสตร์ และคณะกรรมการแผนกทันตแพทยศาสตร์ มูลนิธิอานันทมหิดล นำทันตแพทย์วัชรพงษ์อรุณแสง ผู้ได้รับพระราชทานทุนรัฐบาล ราชอาณาจักรสวีเดน สาขาทันตแพทยศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ไปศึกษาในระดับปริญญาโทคลินิก สาขาทันตวิทยา มหาวิทยาลัยมาโม ราชอาณาจักรสวีเดน และได้สำเร็จการศึกษาดังกล่าวแล้ว เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อุดมคชินทร รองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำคณะบุคคลผู้บริจาคเงิน และผู้สนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน และรับพระราชทานของที่ระลึก มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อดำเนินการมอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ซึ่งเป็นรางวัลที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นราชานุสรณ์ถวายแด่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองการครบ หนึ่งร้อย ปี แห่งวันพระราชสมภพ วันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มอบแก่บุคคลหรือองค์กรทั่วโลก โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนาและลัทธิทางการเมือง ที่มีผลงานดีเด่นเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติ ทางด้านการแพทย์หนึ่งรางวัล และทางด้านสาธารณสุขหนึ่งรางวัล เป็นประจำทุกปีตลอดมา โดยผู้ที่ได้รับรางวัลจะได้รับประกาศนียบัตร เหรียญรางวัล และเงินรางวัล รางวัลละ หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐ ซึ่งที่ผ่านมามีผู้ได้รับพระราชทานรางวัลไปแล้ว หกสิบแปด ราย ล้วนแต่เป็นบุคคลที่มีผลงานอันเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ตามรอยพระยุคลบาท สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันไทย พระบิดาแห่งการสาธารณสุขของไทย และพระบิดาแห่งการอุดมศึกษาไทย จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีระเบียบวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิรายงานการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาแนวทางในการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และการจัดประชุมวิชาการรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงทบทวนบทเพลงดั่งควันและเพลงความในใจโดยทรงเน้นเทคนิคการร่ายสายตัวโน้ตเพื่อให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จลงณห้องทรงงาน โรงแรมที่ประทับกรุงปักกิ่ง พระราชทานพระวโรกาสให้อาจารย์ฉางจิ้งเฝ้าถวายการสอนดนตรีกู่เจิง โดยทรงทบทวนบทเพลงยู่เยี่ยน หรือเพลงดังควัน และเพลงความในใจ ซึ่งวันนี้ทรงมีการฝึกเทคนิคการร่ายสายตัวโน้ต และฝึกจังหวะได้คล่องแคล่วมากขึ้น โดยเฉพาะเพลงดังควัน ทั้งนี้อาจารย์ฉางจิ้งได้ถวายคำแนะนำในเทคนิคการฝึกท่อนต่อท่อน มีจุดยากง่ายอย่างไรบ้าง แต่ทรงมีพระปรีชาสามารถมาก และทรงเรียนรู้ได้เร็ว ส่วนเพลงความในใจอาจารย์ฉางจิ้งกล่าวว่า เป็นเพลงที่มีเนื้อร้องภาษาไทย และทรงคุ้นเคยกับจังหวะและท่วงทำนองอยู่แล้ว ปัจจุบันทรงเล่นได้ดีเกือบสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะช่วงท่อนแรกและท่อนสุดท้าย แต่ยังทรงฝึกจังหวะการร่ายสายตัวโน้ตในช่วงท่อนกลางให้เร็วขึ้นกว่าเดิม ทั้งนี้ภายหลังจากทรงเรียนดนตรีขู่เจิงแล้ว ยังทรงสละเวลาฝึกซ้อมทบทวนบทเพลงต่างๆอย่างหนัก เพื่อทรงสร้างความประทับใจให้กับผู้ชม ในการแสดงดนตรีที่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายนนี้อีกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนประจันตราชบำรุงจังหวัดปราจีนบุรี ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงเรียนประจันตราชบำรุง อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ทั้งนี้โรงเรียนประจันตราชบำรุง ได้ดำเนินกิจกรรมชมรม To Be Number One มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันมีสมาชิก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด คน รวมทั้งมีการดำเนินงานศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหา พัฒนา อี คิว และได้ขยายเครือข่ายสู่ชุมชน เพื่อร่วมป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนอย่างยั่งยืน มีรูปแบบกิจกรรมที่มุ่งเน้นเป็นของเยาวชน โดยเยาวชน เพื่อเยาวชน เช่นกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อนที่ปรึกษา และการร่วมกับชุมชน ดำเนินการกิจกรรมเพื่อสร้างความตระหนักให้เยาวชนรู้จัก และมีทักษะในการป้องกันตนเอง ให้ปลอดภัยจากยาเสพติด โดยจังหวัดปราจีนบุรีได้นำแนวทางโครงการ To Be Number One มาขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัด กำหนดให้ทุกอำเภอทำหน้าที่เป็นศูนย์กลาง บูรณาการงานด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชน วัยรุ่น วัยทำงาน ทั้งในสถานศึกษาในโรงเรียน ในสถานประกอบการและในชุมชน รวมทั้งดำเนินการพัฒนาเยาวชน ให้เป็นทูต To Be เพื่อเผยแพร่และขยายแนวทางและรูปแบบการรวมตัวของเยาวชน ในการดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ภายใต้ชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One เป็นจังหวัดที่มีนโยบายแผนงาน และการบูรณาการ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนของจังหวัด มีความโดดเด่นชัดเจน มีการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามแนวทางและยุทธศาสตร์ของโครงการ คือการรณรงค์สร้างกระแสเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจ และการสร้างและพัฒนาเครือข่าย ส่งผลให้การดำเนินงานผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เป็นจังหวัด To Be Number One ต้นแบบระดับเงิน ตลอดจนยังได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาผู้ติดยาเสพติด โดยดำเนินกิจกรรมใครติดยายกมือขึ้น มีเยาวชนผู้เสพ ผู้ติด สมัครใจเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเข้ารับการบำบัดฟื้นฟู รวมทั้งได้รับการฝึกและพัฒนาด้านอาชีพ สามารถกลับไปศึกษาต่อ ทำงานอาชีพเดิม ประกอบอาชีพใหม่ ตามเกณฑ์ที่กำหนด นับตั้งแต่เริ่มดำเนินการรวมทั้งสิ้น หกพันสี่ร้อยสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ตัวแทนสมาชิกใครติดยายกมือขึ้นเฝ้า เพื่อพระราชทานกำลังใจ ซึ่งสมาชิกต่างพร้อมใจกันปฏิญาณตนว่าจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ตร่วมกับ To Be Number One Idol ปัจจุบันจังหวัดปราจีนบุรีมีการจัดตั้งชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชมรม ในสถานประกอบการ ยี่สิบสี่ ชมรม และในชุมชน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ครอบคลุมทุกอำเภอ รวมจำนวน สิบเก้า ศูนย์ มีเยาวชนอายุ สิบถึงยี่สิบสี่ ปี สมัครสมาชิก To Be Number One เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า หนึ่งแสน คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่เก้า มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แถลงข่าวจัดงานเพื่อนพึ่งพาเกษตรแฟร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้ที่อาคารสารนิเทศ ห้าสิบ ปี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร รองศาสตราจารย์วุฒิชัยกปิลการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิชิต สุวรรณประกรณ์ รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ร่วมแถลงข่าวการจัดงานเพื่อนพึ่งพาเกษตรแฟร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจะจัดขึ้นภายใต้แนวคิดยกระดับชาวนาไทยก้าวไกลไปกับเพื่อนพึ่งพาเกษตรแฟร์ เพื่อช่วยเหลือและยกระดับชาวนาไทย ให้หันมาใช้ระบบอินทรีย์ให้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการปลูกข้าวและทำนาอย่างครบวงจร ซึ่งจะเน้นการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบอินทรีย์ ตั้งแต่การทดสอบคุณภาพดิน การนำเทคโนโลยีการทำนารูปแบบใหม่ๆ และการแปรรูปข้าวเพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ อาทิ ขนมจีนแห้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ ทั้งยังเพื่อเผยแพร่กิจกรรมผลการดำเนินงานของมูลนิธิ ในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ รวมถึงการช่วยเหลือสนับสนุนและส่งเสริมให้เกษตรกร และประชาชนได้ประกอบอาชีพอย่างมั่นคง และเพื่อเผยแพร่นวัตกรรมผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย ซึ่งในปีนี้ได้คิดค้นประดิษฐ์เครื่องสีข้าวตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง และความมั่นคงทางอาหาร มานำเสนอในสี่รูปแบบ อาทิเครื่องสีข้าวระดับครัวเรือนที่สามารถทำงานได้ครั้งละ หนึ่ง กิโลกรัมข้าวเปลือก นอกจากนี้ยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้า ซึ่งแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ อาทิ โซนต้นไม้ สินค้าโอท็อป เฟอร์นิเจอร์ และโซนตลาดน้ำ โดยจะจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย โดยในเวลา สิบสี่นาฬิกาคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพ ทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสำหรับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพสามารถโหลดโหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดบวร ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแพร่ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
บ้านเมืองของเราเป็นปึกแผ่นมั่นคง และร่มเย็นเป็นสุขสืบมาช้านาน เพราะเรามีความยึดมั่นในชาติ และต่างบำเพ็ญกรณียกิจตามหน้าที่ ให้สอดคล้องเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติ คนไทยทุกคน จึงควรตระหนักในข้อนี้ให้มาก แล้วตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงานให้สมแก่ฐานะและหน้าที่ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวม คือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ท้องพระโรง ศาลาราชประชาสมาคม วังไกลกังวล วันพฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสฤษดิ์สวภาฤกษ์สนันท์สวัสดีค่ะ